ครับสวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้านะครับผม สวัสดีเช้าวันใหม่ นะครับ วันนี้ก็เป็นวัน พุธนะครับที่ผมถ่าย คลิปวิดีโอนี้นะครับ อากาศเชียงราย ยังไม่หนาวเต็มที่นะครับ ยังไม่มีหมอกมากเท่าไหร่ เป็น ช่วงเช้าๆนะครับ ตอนนี้ที่ผมถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมกะว่า จะพาท่านผู้ชมเนี่ย ไปหาบอลหน้าด่างอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกัน ตรงเนี่ยแถวๆหลังบ้านผม ดูนะครับเผื่อจะเจอ ผมยังไม่เคยหานะครับแถวหลังบ้านผมอ่ะตรงนี้มันเป็น ภูเขาหลังบ้านผมนะครับแต่ ข้างหลังบ้านผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหาพาท่านผู้ชมไปหาดูนะครับเผื่อเราจะเจอสักต้นสองต้นนะครับ บรรยากาศแถวบ้านผมตอนเช้าๆก็ประมาณนี้นะครับ หมอกยังไม่มีนะครับยังไม่หนามาก ปกติบางวันก็หนานะครับผมแต่วันนี้ไม่รู้หมอกหายไปไหนนะครับ เดี๋ยว เราจะไปดูข้างหลังบ้านผมกันวันนี้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ สถานที่ที่ผมอยู่นี่มีบ้าน ค่อนข้างไม่กี่หลังนะครับ ประมาณ 5-6 หลังอยู่ห่างๆกันนะครับ ไม่ได้อยู่ใกล้กันมาก ตอนนี้ผมก็ได้เวลา ลุยป่า ของเราแล้วนะครับผม ดูทางลงนะครับสภาพทางลง นี่นะครับ แบบนี้เลย นะครับ ทางลง แบบลุยมากนะครับ ไม่รู้ว่า จะลงได้หรือเปล่าแต่เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวนะครับ นี่ แซะนะครับอุปกรณ์ ในการ หาบอลนาด่างแล้วก็หาปลาไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวโยนลงไปก่อนนะครับ นี่ก็โยนลงไป มา เดี๋ยวตามลงไป ป่าบอลตรงนี้ยัง ไม่มีใครมาหานะครับนี่เนี่ยป่าบอลนะครับ นี่ใบแรก ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ช้อนปลาไปด้วย เผื่อจะเจอ ปลาด่างนะครับผม ตอนนี้ ลงมาข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยว ทำการหาไปเรื่อยๆนะครับ หาไปพร้อมๆกัน ที่ตรงนี้อุ้ยรกมากครับผม คือเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีโคลนแบบโคลนดูดด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้จมนะครับ เดี๋ยวค่อนข้าง เหวี่ยงไปก่อน อุ้ยท่านผู้ชมโอ้ได้แล้วได้แล้วนี่นี่นี่โอ้โหได้ปลาช่อนโอ้ได้ปลานี่ครับผมโอ้โห เนี่ยท่านผู้ชมดูดูดู โอ้แค่ช้อนนะครับดูดูดูโอ้โห เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เดี๋ยวดูดูดูชัดๆเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง นี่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  นี่ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมโอ้โหได้ปลานะครับ อยู่ๆก็ได้ปลาเฉยเลยนะครับ นี่ เป็นไง skill ในการ ช้อนปลาของผมนะครับอุ้ยอุ้ย นี่นะครับ โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ปลาช่อนภูเขานะครับหรือ น่าจะเรียกว่าปลาคังนะครับผม นี่เป็นไงบ้างครับ มีเยอะนะครับแถวๆนี้เดี๋ยวผมจะช้อนให้ดูเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว เอาตัวนี้เก็บก่อนนะครับผม แป๊บหนึ่งครับ ป่ะเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับผม ตามหา บอนนาด่างไปด้วยแล้วก็ ช้อนปลาไปด้วยนะครับ จะได้ไม่เสียเที่ยวนะครับผม ดักตรงนี้เลยนะครับ โอ้โห ได้ปลามา นี่ครับเดี๋ยว นี่นะครับ ปลาขาวกับปู หนึ่งตัวนะครับ ปลาเล็ก ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ เจอบอนนาด่างแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ ด่างแบบนี้นะครับผมส่วนมากจะด่างแบบนี้เยอะนะครับ นี่ก็เป็น ด่างกลางๆใบประมาณนี้นะครับเป็นป่าบอนเล็กๆแถวๆนี้นะครับผมนี่ ผมถ่ายตอนกลางวันนะครับแสงแดดอาจจะเยอะหน่อยนะครับผม เดี๋ยว หาดูเรื่อยๆนะครับ เผื่อเจอ ก็ช่วยผมดูด้วยก็ดีนะครับ เพราะว่าเราจะได้เจอไปด้วยกัน ดู โอ้โหนี่ด่าง น่าจะด่างแดดหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ ไม่รู้ว่าเป็นด่างแดดหรือว่าด่าง ของจริงนะครับหรือว่าเราอาจจะมาเจอมันช้าไปนะครับผม ป่าเดี๋ยว ดูเรื่อยๆครับผม ผมจะ อันนี้นะครับ ตามร่องน้ำนี่ไปเรื่อยๆเผื่อจะเจอนะครับผมแล้วก็ช้อนปลาให้ท่านผู้ชมได้ดูไปด้วยนะครับดูว่าจะเจอจะได้ปลาสักกี่ตัวนะครับ นี่เป็นลำธารหลังบ้านผมนะครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในป่าอยู่นะครับ เนี่ยหาไปเรื่อยๆครับ ต้นกล้วย กล้วยไม่ด่างนะครับถ้าด่างนี่เสร็จเลย นี่ เดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อน <coughs> อู้เนี่ยออกเยอะครับเนี่ย ต้นเนี่ย ดอกไม้สวยนะครับ นี่ ป่าบอนเต็มเลย นี่ท่านผู้ชม เนี่ย ต้นวาสนานะครับเนี่ย ใคร ที่ชอบ ไม้ประดับบ้านเนี่ย เอาไปประดับบ้านนี่สวยเลยนะครับนี่ก็อันนี้ไม่ใช่ดอกเขานะครับนี่เป็นดอกหญ้านะครับผม แต่เขาขึ้นด้วยกันเฉยๆนะครับ นี่นะครับโหมีเยอะเลยนะครับค่อนข้างสวย ปลูกประดับบ้านก็สวยงาม อุ้ย นี่นะครับ โอ้สวยเลยนะครับเนี่ย เยอะเลยนะครับตรงลำธารเนี่ย น่าจะเป็นเขาเอามาทิ้งนะครับก็เลย ไม่มีใครสนใจ พอหน้าฝนหน้าอะไรมานี่ก็ เขาน่าจะเจริญเติบโตได้ดีช่วงหน้าฝนนะครับก็เลย งอกงาม เจริญงอกงามนะครับผม ผมมาสุดทางแล้วนะครับตอนนี้ ก็ไม่เจอ เจ้าบอนนาด่างอะไรที่ว่านะครับ ปะยังไง เที่ยงนี้ก็ขอ พ่อแม่พี่น้อง หยุด การค้นหาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เริ่มหิวข้าวละ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศ ตรงนี้ให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับผม มากเลยนะครับ เมื่อกี้พอดีเดินผ่านข้างหลังบ้านนะครับ เจอกล้วยด่างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับผมไปเอาด้วยกันครับผม ไปครับ เฮ้ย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 มั่นคงไม่มั่นคง ตรงนี้ไม่มั่นคงนะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับผม เป็นไงหมอ โอ้สวยงามเลย เอ้ยเอ้ยอันนี้เป็นยังก็เป็นหนามผักละ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ เป็น ไม่น่าจะ ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวกันนะ เนี่ยพ่มลงพวกนี้หน่อย ได้อยู่ เดี๋ยว มดกัดมดกัด หายนี่ เป็นยังไงบ้างครับผม กล้วยด่างนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นกล้วยด่างประเภทอะไรนะครับผม แต่ว่า ด่างแน่นอนนะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เป็นไงครับผม นี่นะครับ เป็นสีออกสีเลือดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ก็ด่างเหมือนกัน นี่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ผม ไม่แน่ใจว่า เวลาเขาโตมาแล้ว เขาจะยังด่างเหมือนเดิมไหมนะครับ แต่เดี๋ยวเรา มารอลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม ผมจะทำการขุดไปก่อนนะครับ อันนี้ด่างยันข้างล่างเลยนะครับผมเนี่ย ใบนี้ก็ด่าง 1 2 3 4 4 ใบ ด่างเหมือนกันหมดนะครับ จัดการเลย โอ้โหมันรุดอีเลยเหรอ ว่าเนี่ย มีมดมีมด เอาไปต้นเดียวกันเนาะ ฮะ นั่นเนาะ สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีตอนเช้านะครับผม มาเดี๋ยวเรามาปลูกกล้วยด่างที่ผมได้มาเมื่อคืนเลยนะครับผม เดี๋ยว จะเอามาปลูก ให้ท่านผู้ชมได้ดูและได้รับชมกันนะครับ ว่าที่เราเอามาเมื่อคืน เป็นยังไงนะครับตอนคืนตอนที่ผมถ่ายมัน มืดเนาะมันไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวผมจะถ่ายแล้วก็ทำการปลูกในช่วงเช้านี้นะครับผม เดี๋ยวปลูกเสร็จเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ เรียบร้อยครับผมกล้วยด่าง ที่เราไปเจอกันเมื่อวานนะครับเดี๋ยว ตั้งให้ดู เห็นเนาะ นี่ นี่ครับท่านผู้ชม กล้วยด่างที่เราไปเจอเมื่อวานนะครับผมก็ได้ทำการปลูกเป็นที่เรียบร้อย ในตอนเช้านี้นะครับผม นี่ด่างแบบนี้เลยนะครับ ลายจะออกเป็นสี เหมือนสีเลือดนะครับสีน้ำตาลนะครับสีเลือดหมูติดนะครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ครับผม ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยว คลิปวิดีโอหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไป ลุยป่าลุยเขาที่ไหนอีกเดี๋ยว คอยติดตามและให้กำลังใจกันในคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าผมพาท่านผู้ชมไปลุยป่าอีกแน่นอน ใครที่ชอบคลิปวิดีโอการ ลุยป่าฝ่าดงของผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจให้ผมลุยป่า ในครั้งต่อไปนะครับผมบางคลิปวิดีโอผมอาจจะลุยเดี่ยว อาจจะลุยเป็นกลุ่มนะครับผมแต่ บางคลิปเนี่ยถ้าผมลุยเดี่ยวเนี่ยก็ไม่มีใครถ่ายให้ผมก็ถ่ายทำเองนะครับบางมุมอาจจะถ่ายออกมา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบกล้วยด่างก็คอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้ครับผม ลากันไปก่อนเท่านี้นะครับผมไปครับ